สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องยายอั้ม พาเพลินพาป่วง Channel เหมือนเดิมทุกคนค่ะ บ่มีอย่างเศร้าๆมาทักทาย ดื่มกาแฟด้วยกัน กาแฟใส่งาดำพี่น้อง กินแล้วหลับดีดี หลับดีกินข้าวแซ่บ หวยก็บ่ถูก ซื้อเก้าเจ็ดออกสองสอง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า สวัสดีหนึ่งพันท่านนะจ๊ะ นกเขาหาคู่ มันหนาวใช่ไหมวะ อยู่ใส่ล่ะ มันห้องอยู่ใส่ล่ะ ใส่แล้วมันอยู่ใส่ อืมขี่นก แต่พออย่างเงี้ยเราจมเหรอ มื้อนี้บ่ได้งานพี่น้องเพราะว่า งานเบิด เฮ็ดเก่งโพดงานเบิด เบื่อเด้ ใต้ต้น ตะแบง เขาว่าจะตื่นอยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 โอ้ยเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วนะ ห้องหาครู เห็นแล้ว ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ย ครูเฮียบ่ เธอ ครูหายเหรอ ฮะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กนกหัวขวนตัวน่ะแม่นบ่ มันเป็นตะง่อยตะง่อยไหม ใช่ไหมทุกคน โอ้เอิญ ครูหาไปหากินเขาว บอกกะวาดจะเทือหรือเลยห้องหาบอกโอ้หูจักคว่ำปานนั่นตัว คู่ฉันอยู่ไหน ทักทายกันได้นะจ๊ะทุกคน โอ้ยนอน้องเอ้ยอะดึงเดยดึงเดยดึงเดย เด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อก็เด้อเด้อใช่ เออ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 เอย เห็นบ่พี่น้อง ง่อยอัน สายไฟอยู่ เบื้องในก็ขี่เพิ่นเต็มหนึ่ง มันล่ามไปหมดเด้พี่น้องพุ่นอ่ะ นี่จะขี่นก โอ้ โอ้ แล้วมันคือมันมาง่อยอยู่แถวเนี่ย มันยึดเป็นพื้นที่เบิดละ เพราะวงนี้มันเป็นต้นไม้เนาะต้นไม้มันหลาย หุ่นหลังคาตึกพุ่น เสาไฟฟ้าพวกนั้น โอ้ยมาทักทายอัน เอฟ ซี ยามเช้ากินกาแฟไปนำบ่ได้เป็นงานมานั่งมันเนี่ย ว่าอ๋อเออลืมไปว่ะ ว่าสิซักผ้าก็บ่ได้ซักโอ้เย็นเย็นว่ะ แซ่ผ้าปู มื้อนี้เฮาสองคนตกงานบ่อ๋อของเธอบ่ทันแล้วเนาะ ของฉันเสร็จแล้วนะ เสียงห้องจ้อแจ๊จ้อแจ๊โอ้ยอยากกินข้าวจีนะพี่น้อง ไปฉันอยากกินข้าวจีท่าใครวะ ข้าวจีท่าใครเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นยาก ที่ข้านก่อเต่า อืมแตกแซวๆอยู่บัดนี้ แตกแซวๆอยู่นี่ โอ้ยน้อน้องเอ้ย มามาพี่น้องมาคุยกัน ทักทายกันเลยนะครับ สิดังไฟจีก็จีบ่พี่น้อง คิดอยากกินไหม จีก็จีเอือบไข่เนาะ คือสิแซ่บ หวยบ่ถูก ซื้อเก้าเจ็ดออกสองสอง แต่มันมันใกล้กันครับพี่น้องเอ้ย หยกมันมาจากไส แต่โคกๆอยู่มัน เอ้าลืมใส่สร้อย ลืมข้าว เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ ไปเลยเธอ ไว้ใส่หรอพระก็ได้ พระคอยไปอยู่ใส่ เงี้ยอยู่หรอ ท้องดีปิ้งเด้อบอกไว้ก่อน น้ำหนาวนี่ปิ้งแก้ซ้ำนี่นี่ ใครละบอมีแต่สารสิกินตับมันเลยปิ้งแก้สร้างเลยเฮ้ย กำลังเป็นสร้างพอดีเลยวะ เออปิ้งเหลืองกินข้าวเหนียวอ่อนๆเอาฟ้ามาฟ้ามากำลังหิว ญาติมาหาเฮ้ย หยุดดิ ฮะ สิกลับบ้าน เอา What ทำไมอ่ะ
พ่อของโรงพยาบาลเนี่ย เมียมาเรียก
เป็นยังเกาะ
พ่อต้องไปของโรงพยาบาล
อืม พ่อโตนะบอก
เออพ่อต้องไปของโรงพยาบาล
อันพ่อนี่ก็เมื่อบอก
มึงหัวจะอันมันสิเมียมื้อใด
อ๋อเจ้าของสิเมื่อก่อน
ก็สิก็สิเมียมื้อแลงน่ะรู้ลงรถตู้อืม
เออไปไปไปเพราะว่ามันผู้เฒ่าจังซี่ล่ะ
อืม
เจ็บเป็นกัด
อืม
ในแห้งหนาหนาวนี่
สอดทอสอดทอได้ย่ายสอดทอสอดทอใหญ่เด้
ฮะ เพิ่นป่วยอยู่แล้วแม่นบ่
เออ สอดสอดทอ
ว่าแล้ว
ตำบักหุ่งสู้กินได้ตอนเที่ยงนี่
พูดแล้ว ว่าได้เอ็นงานแล้วเพราะว่า
งานหมดแล้วบ่
งานเฮาเบิดแล้วแล้วเฮาสิเก็บของเก็บฮับเฮาซักผ้ามีแต่กินกับซุมนี่แหละไอ้ต้อยมันซื้อมะเขือเทศไว้แล้ว เสร็จแล้วจ้าฉันไม่มาอีลาอีเลียเหมือนพวกเธอหรอกจ้า ฉันฟ้าวเอ็ดฟ้าวหยองฟ้าวทำฟ้าวหนีจ้า ไม่หยัง
นี่ อากาศเย็นปวดเงียวไว้
โอ้ยคือบ่เอาของน้ำลงไปน้ำ ซ้ำซีมันเหี่ยวสิบ่แตกคุณบ่ พอหอดก็พอดีแหละพี่น้องเอ้ย นั่นแล้วจะพากันอยู่สูงไร ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่สบายนะพี่น้องเนาะ โอ้ ไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐคือเขาไว้ เอ้า ฉันนึกว่าเธอไปแล้ว
นั่งนั่ง นั่งไป
ส่งเป็นตะนาวเถอะนั่ง ฮ่า วันไหนฉันฉันจะสิงอกเต็มหัวคือเธอวะ ไว้
ผมเจ้ามันงอกป้าไปคือไอ้ตุ่มอ่ะไอ้ตุ่มกับป้าไปแต่มันก็งอกหลายแล้วไอ้ตุ่ม มันงอกไม่โดน
ฉันเพิ่งมางอกหนักปีปีที่แล้วเนี่ย
เพราะไอ้ตุ่มมันมาแตะโดนอะเด็กพอ
เออ
ไล่ๆกันแหละแต่ว่าแหงมันป้าไปมันก็เลยมีผมดำหลายของฉัน
เอ้ยไม่ปะเราจะมันมันอยู่แต่ตรงหน้าผากเนี่ยเนี่ย เนี่ยอยู่แต่แต่ตรงหน้าผากมองเนี่ย
แม่แม่ของฉันขึ้นมามาแล้วก้อนอ่ะ เดี๋ยวก็ไปทางหลัง
เขาบ่ได้ยอมโอ้สองสามปีแล้วมั้ง
บ่ต้องยอมหรอก
ยอมผมบ่ยอมหัวมันล่ะ
เปลืองเปลืองยาย่อ
เออมาแห้งยอมแห้งขึ้นเด้
แม่นี่แหละฉัน
แห้งยอมแห้งงอกได้เพิ่นแห้งสเลนเลนสเลนเออ
สองปีแล้ว
เวลาปล่อยให้งอกบ่งอกเลยมึนน่ะเออ ว่าสิปล่อยให้งอกบ่งอกเวลายอมขึ้นดีดีเด้พี่น้องผมก็ได้มัน อันนั้นให้ตัวมันแบบย้อนแย่กับเฮาอะ เฒ่ามาแล้วผมเห็นบ่ผมบางผมร่นอิดปึกซึกอยู่ผมก็ได้ มันสิงอกอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ปล่อยให้งอกแท้ๆก็บ่งอกเห็นบ่ เอา หมอนั่นไปก่อนแม่ม่านแล้ว เอาลงมาแล้วตัวลูกพี่ใหญ่ก่อน ลูกพี่ใหญ่ลงมาแล้วตัว ว่าสินอนตื่นสวยลูกพี่เอ้ยตื่นแต่แต่หกโมงพุ่น
มาไม่เป็นใจ
สายบ่ได้แล้วเดี๋ยวสิไปแซ่ผ้าปูซักผ้า เดี๋ยวสิไปซื้อของก็ได้หน่อย จะไปรูดของก่อน ไปเอาข้าวสารจักสามกระสอบ โอ้ย โอ้ยปวดกระดูกกระเดี่ยว เขามากกระดูกกระเดี่ยวก็พอดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ค่อยเย็นไปเลยเนาะ อากาศมันร้อนขึ้นแล้ว แต่ว่าอยู่ห้องเย็นเด้ ออกมาข้างนอกมันบ่มื้อนี้รู้สึกว่ามันบ่มีลมนะ เพราะว่านี่ลมมันแห้ง หนาวจักสามเดือนแล้วพี่น้องเนาะสักเดือนกุมภามีนา คือสิคักว่าประหยัดค่าไฟดี มื้อหลังก็ต่อสายยางโลดแหละลงมาโลดแหละ เออพกใส่กระเป๋าโลดเอาแบบไอ้กระบอกสีฉุกเฉินน่ะแม่ <laughs> แนะนำกันดีกันเลยวัน เออครูบ้านมาบอกครูนี้ไปเที่ยวพับ ตีเมื่อคืนนี่ โอ้ยใส่ถุงมือนะยายเอ้ย ว่าย มันแม่นเอาแก้วเกลือบาดมือนะมันสิบาดทะยักกินน่ะ เนาะผู้เฒ่า ได้ได้เราเรา เห็นบ่ได้ได้เดี๋ยวเราสิให้ข่อยได้เราบ่ออกกล้อง ไปแอบถ่ายแล้วเราสิให้ข่อย พี่ตุ๊ก ดังไฟจีเขาจีบ่ อยากกินข้าวจีดังไฟจีข้าวจีบ่ เอาขวดน้ำปลาเจ้าก็เอาติ คอยแล้วว่าเจ้าบ่เอาก็ชิมแหม นึกว่ามันเจ้าเก็บแต่ขวดอันนั้น ขวดน้ำ เอาความลงไป ความขยะนะความเลย
เย็นน้ำมันไม่ค่อยนั่น
บ่ค่อยเหม็นเนาะ
น้ำไม่ค่อย
ไม่ค่อยเหม็นใช่ไหม
ไม่กินน้ำ
อะไรไม่กินน้ำ
ต้นไม้ อากาศมันเย็น
เอามันมันเย็นอยู่แล้วมันชื้นอยู่แล้ว ชื้นมันชื้นไหม
โอ้คุณป้ากินเรื่อย
ที่บางนี้เขาปลูก บักแตงปลูกบักทั่วนี่คือสิคักวะ เนี่ยปลูกบักพริกนี่ พุ่นเลี้ยงสำหรับ ปลูกพริก ปลูกพริกสัก สิบต้น แตงกับถั่วจักหาเงานี่โอ้ยสุทางกินบะเขือเทศอีกโอ้แล้วพี่น้องเนาะ ไป แค่นี้แหละพี่น้องคะไม่ยามกสิขอลงไล่แล้วขอบคุณสุขสุขคนเด้อที่แวะเข้ามาทักทาย แวะเข้ามารับชมเป็นหมู่เป็นพวกผู้เฒ่าผู้แก่ผู้โอ คุณยายกสิขอลงไล่ละค่ะขอให้สุขคนลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้าบ๊ายบุยจุบุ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 